ผมมีความรู้สึกคิดว่าถ้าเราจะซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ย เราอย่าซื้อตามเซียนเราต้องซื้อตามใจเรา
อืม ครับถูกต้อง
เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยง เลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ชอบเนี่ย ผมว่าเลี้ยงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันเบื่อ
ครับ
แต่ถ้าเราเลี้ยงตัวไหนที่เราชอบนะเราจะมาดูมา มันตลอดเวลา
อืม
ใส่ใจกับมัน
ครับ ใช่เลยฮะ
อ่า เลี้ยงเลี้ยงที่ตัวเองชอบอย่าไปเลี้ยงที่คนอื่นชอบ
ครับ
ควายอะ ถ้าคนอื่นว่าดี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 แต่ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเรากลับกลายเป็นว่า เราก็ไม่ค่อยอยากมาดูแล
อืมใช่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 
อ่าอ่านี่นี่คือส่วนตัวผมเองนะกับเพื่อนผมอย่างเงี้ยผมคิดกันแบบนี้ แล้วก็แล้วเราไม่ชอบเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราค่อยมาพัฒนาเอา
อืมครับ
เราคิดอย่างนี้ ควายในฝูงนี้ท้องเกือบทั้งหมดละ
ครับ ส่วนใหญ่นี่ใช้ ใช้หลายพ่อใช่ไหมตอนนี้หรือใช้พ่อไหนใส่
นิน อ่าตัวนั้นลูกนินนินมังกรตัวนั้นผสมบิ๊กอุทัยไป
โอ้
รอรอบ
เอาทำไมทำทำไมผสมกับบิ๊กอุทัยไปฮะตอนนั้น
ตัว เจ้าของเขาชอบ
โอ้ อ๋อตอนนั้นเป็นของ
สจโบ
สจโบ
ใช่สจโบเขาชอบเพราะสจโบเขาชอบ
อ๋อ อ๋อ
ยาว
อ๋อยาว
เขาชอบยาว
เอาพี่ชอบแบบไหนฮะควาย
ส่วนตัวผมผมชอบ อ่างลึก
อ๋ออ่างลึก
อ่าผมกับเขาจะชอบคนละสไตล์ อ่าแต่ก็เลี้ยงด้วยกัน แล้วก็ ตัวที่ยืนข้างนั้นก็เป็นป่าแสน ทับป่าแสนไว้
อืม
แล้วก็ลูกเผือก ที่ซื้อมาต่อกำนันบิงก็ผสมฟ้าประธานแยกเพศไว้
ครับ